รวยโชครวยทรัพย์นะพี่น้อง
ที่กวักมรกตไปรวยโชครวยทรัพย์
ตอนไปซื้อมาเขาบอกว่า ขยายพันธุ์ไม่ได้ ต้องซื้ออย่างเดียว แต่อาจจะจริงนะเพราะเท่าที่ซื้อมา
ไม่เห็นเนาะ
มีต้นเดียวเท่านั้น
ต้นเขียวที่อยู่บ้าน
ที่มันแต
นี่
กหน่อได้
เก็บมาทีละนิดทีละหน่อยแต่ก็เห็นเยอะอยู่เนาะ
เป็น10 ออกตลอด
นี่นะคะ นี่
กลับบ้านทีไรได้มาทุกที
ได้มาตลอดเลย
นะ
ซื้อไว้บ้านตอนที่ขึ้นบ้านใหม่ตอนโน้นนานละ
เยอะอยู่นะเป็นของฝาก
สวยนะ
นะ รวยโชครวยทรัพย์
ต้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยละมี
อันนี้เพิ่งเอามานะ
สวย
แต่ว่าดินเพาะมันน่าจะรุ่นเดียวกันดูนะ ตัวที่ไม่สมบูรณ์นะเท่านี้ นะแต่ตัวสมบูรณ์สวยแล้ว
โชครวยทรัพย์สวยดี
นะ อันนี้กระถางใหญ่หน่อยนะ นี่ก็เปลี่ยนกระถางเหมือนกันเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ใส่ไหนใส่นี่ปะ
ก็ได้
ดินหมดเลยนะถ้าใส่ตรงนี้
จะ
<laughs> นี่ปะ เฮ้ย เอาลองดูพี่น้อง
ถ้ามันเหมาะไหมมันก็เหมาะแต่ว่า เปลือง
เปลืองดิน เปลืองจะทำยังไงก็ใส่เลยนี่กระถางเก่า
ใช่
ต้องใส่ใหญ่ขึ้น เอา ดินเก่าใส่ก่อน ดินใหม่ใส่ลงไป หมดแล้ว
ก็บอกต้นไม้พวกนี้ ชอบดินโป่งๆนะเอาออกน้อยรากเอาอะไรเยอะแยะ
ตัดทั้งนั้น
ตายซะเถอะ
ตายก็ทิ้งตัว <laughs> อ้าว ดินโป่งๆ ผมไปซื้อ กาบมะพร้าวมาไว้แล้ว สั่งออนไลน์ดีไหม
เก็บข้างหลังเสร็จ มีที่เก็บอย่าลืมปุ๋ยนะ
ปุ๋ยคอก
สวนใช่ ผักฝรั่งเจ้านะเขาว่ามันตายมันแบบเนี้ยหมูหยากิน
ไหน นะเรียบร้อยแล้วนะ
กดลงนะ
เอ้ย
หนัก
สวยงามนะแต่ว่าต้นเหลือง <laughs> เอาไว้นี่ก่อน มากระถางดำมาทีนี้
นี่คืออะไร
เอาไว้วางไว้ตรงนั้นก่อน
ตายก่อนเดี๋ยวมันเหี่ยว
ไม่ตายหรอก มันคือแน่นแท้ล่ะพี่น้อง มารวยโชครวยทรัพย์มา ต้นนี้ ไม่รู้เขาซื้อขายกันยังไงนะ
ต้นละ200
ต้นเล็กอยู่นะ ต้นใหญ่500เราซื้อมา500นะ
ใช่
ซื้อมาหลายต้นแล้วนะ
เอาก็ซื้อต้องต้น500แล้วเป็นคู่ได้ซื้อแล้วซื้อไม่ค่อยซื้อต้นเดียวซื้อเลยซื้อเป็นคู่
ซื้อไปเป็นของฝาก ชื่อมันเป็นมงคล รวยโชครวยทรัพย์
ขึ้นบ้านใหม่เอ่ยย้ายอะไร
อยู่โรงเรียนก็มีนะ
เออ
แต่วันนั้น
ต้นเล็กไหม
ไม่มี ไม่เห็นแตกหน่อนะครับเท่าที่ซื้อมามีต้นเดียว อยู่บ้านดงแตกหน่อ อยู่โรงเรียนวันนั้น งานหัตถกรรมนักเรียนนั่นเอาไปตั้งโชว์
หักแล้ว
ใบไหม้หมดเลย มันโดนแดดไม่ได้
น่าสงสาร
มา มาสุดยอดเลยเนี่ยอันนี้เพาะทิ้งไว้ในกระถางใหญ่ ดินมันค่อนข้างดี มันก็เลยโตเป็นพิเศษ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
กับเพิ่นนี่เด้ออยู่ในหม่องที่บ่อันนี้อยู่จังซี่เด้อธรรมดาของชีวิตนะคะ
อยู่ในถิ่นที่ไม่เหมาะสม ก็ไม่โตดูนะครับ
ชีวิตเราก็เช่นนี้แหละ
ไม่นานนะครับถ้าแบบนี้ สวย มา กระถางเล็กมาได้ต้นนี้ ให้มันนี่ก่อนค่อยว่ากัน มีอีกเป็น10นะแต่ดินหมดค่อยๆไปปลูกทิ้งไว้เผื่อมีของเป็นของฝากไม่ต้องไปซื้อนะครับไม้มงคลน่าจะโตอยู่หมดได้อย่างเหลืออีกหนึ่งต้น ต้นนี้เอามาใส่กระถางนี้ก็ได้ เพราะมันโตยังไงก็ต้องเปลี่ยนกระถางวาง
ต้นนี้สวย
อ้าวโอเค ได้กี่ต้นวันนี้
อันนั้นห้า
ฮะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ได้10รวยโชครวยทรัพย์ก็ห้าเหมือนกัน
ไหนเอามาวางโชว์หน่อย
อย่างละ10สวยกว่า
กดวางหน่อยสิ กดหน่อยแล้วค่อยถ่ายใหม่ มันจะเยอะเกินไป